ปีนี้ผมอายุ 54 ปีนะครับ ถ้าหากว่าทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนสักแห่งหนึ่งที่เกษียณอายุตอนอายุ 55 นั่นหมายความว่าชีวิตการทำงานก็เหลืออีกแค่ 1 ปีเท่านั้น แต่ถ้ารับราชการอยู่ก็อาจจะอีกสัก 6 ปีก็จะต้องเกษียณอายุแล้วนะครับ คำถามก็คือว่าถ้าหากเรายังแข็งแรงและยังมีชีวิตยืนยาวอีกสัก 20 หรือ 30 ปี เราจะทำอะไรกับช่วงเวลาที่เหลือครับ นี่จึงเป็นเหตุผลครับที่เราเริ่มต้นงานที่มีชื่อว่ามนุษย์ต่างวัย Fest 2025 ชีวิตดีชีวิตซีซั่น2นะครับเพื่อที่จะชักชวนทุกท่านครับที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังผ่านพ้นฤดูกาลแรกของชีวิตไปแล้ว และอยากจะเริ่มต้นซีซั่นใหม่ของชีวิตนั่นก็คือชีวิตซีซั่น2นะครับ โดยเราแบ่งเรื่องราวต่างๆออกเป็น 5 มิติด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพที่ทำให้เราเชื่อมั่นได้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยไหน เราก็สามารถแข็งแรงได้ เรื่องของการงานที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเรายังสามารถเรียนรู้และเริ่มต้นทำงานในสิ่งที่เรารักได้ เรื่องของความสัมพันธ์ เราจะได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีการที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับคนต่างเจเนอเรชันและสุดท้ายก็คือเรื่องของการค้นหาความหมายและความสุขในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครกำลังตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้อยู่ และก็กำลังมีเป้าหมายในการออกแบบชีวิตซีซั่น2นะครับไปพบกันที่งานนี้นะครับ manoottangwai Fest 2025 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 21-22 มิถุนายนนี้นะครับที่ Impact Exhibition Center Hall 8 นะครับตอนนี้เราเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับใครติดขัดเรื่องการลงทะเบียนก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วพบกันครับ